สวัสดีครับผม วันนี้พบกับผมนะครับ นายสรวิศ สุทโธ เป็นอาสาสมัครด้านนันทนาการอยู่ประจำศูนย์สร้างสุขทุกวัยเกียกกายครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งครับสำหรับ ในเรื่องของความฝันสะท้อนพฤติกรรมของมนุษย์ EP 3 ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ
ความฝันสะท้อนพฤติกรรมของมนุษย์ EP 3 ครับผมสำหรับความฝันอันแรกครับจะเป็นความฝันว่าโดนวิ่งไล่ครับ ความฝันเนี้ยจะพบมากที่สุดในคนทั่วไปครับ แล้วก็ได้มีนักจิตวิทยาที่ชื่อว่าเอียนวอลเลซครับ ได้ให้ความหมายความฝันชนิดนี้เอาไว้ว่า คุณกำลังมีเหตุการณ์หรือเรื่องราวที่คุณต้องการเผชิญและต่อสู้กับมัน แต่ตัวคุณเองนั้นไม่รู้จะทำอย่างไรครับ สิ่งที่คุณควรทำก็คือ อย่ากลัวกับเหตุการณ์ตรงหน้า ความกล้าในการเผชิญหน้ากับสถานการณ์เหล่านี้ จะทำให้คุณพบเจอความสามารถของตัวเอง ที่สุดท้ายตัวคุณเองจะรู้สึกเติมเต็มครับ สำหรับความฝันในแบบที่2ครับ จะเป็นความฝันว่าตัวคุณเองแก้ผ้า คุณเคยฝันไหมครับว่าอยู่ดีๆ ก็เจอว่าตัวเองไปเดินล่อนจ้อนในชุดวันเกิดตามที่ต่างๆ ที่เป็นที่สาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนที่ทำงานหรือห้างสรรพสินค้า ถึงแม้ในฝันจะทั้งอายจนอยากจะหาอะไรมาปิดแทบแย่ แต่ก็ทำไม่ได้ ต้องทนเดินล่อนจ้อนต่อไปด้วยความรู้สึกที่อยากจะมุดแผ่นดินหนี การฝันว่าแก้ผ้าในที่สาธารณะนั้น หมายถึงการที่คุณไม่กล้าที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง กลัวที่จะถูกเปิดเผยจุดบกพร่อง หรือว่าจุดอ่อนของตัวคุณเอง รวมไปถึงกลัวสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามา ที่จะทำให้รู้สึกไม่มั่นใจครับ
โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับความฝันสะท้อนพฤติกรรมมนุษย์ EP นี้ครับ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยฝันแบบนี้ไม่มากก็น้อยแน่นอน ถ้าทุกคนอยากดู EP ต่อๆไปเกี่ยวกับความฝัน สามารถกดดูได้ที่เพจศูนย์สร้างสุขทุกวัยเกียกกายครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปในเพจด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับ ขอบคุณมากครับ